เอาลีครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณดูคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Really B ครับผม ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณดูคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเข้าสู่รายการ Really B ครับผมครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม RoV ครับผมในคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า Hero No 1ครับผมนี่หรือว่าเป็นแบบทีมโน1อ่ะเราจะจัดทีมแต่ละตำแหน่งครับผมไปเล่นกันนะครับผมซึ่งเราไม่รู้ว่าทีมของเราจะเป็นไงครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมไปอธิบายในเกมแล้วก็นี่ดีกว่าครับไม่นั้นเดี๋ยวมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิคุณผู้ชมเนาะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมว่าตำแหน่งทีมเรามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปอธิบายตอนนั้นจริงๆนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปชมกันในเกมกันเลยครับผมโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้รวมตัวกับเพื่อนไปเรียบร้อยก็ประมาณนี้แหละครับก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วเดี๋ยวเรามาจัดทีมกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทีมที่โหดที่สุดจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เลือกตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราขอตั้งชื่อทีมนี้ว่าคอมโบจับตายนะครับผม ไม่ใช่แบบว่าจับแบบอเลเตอร์จับครับผมอันนี้แก๊กดึงก็ถือว่าเรียกง่ายว่าจับเหมือนกันจริงๆก็ดึงอ่ะก็เรียกง่ายคอมโบจับตายแล้วกันครับผมถ้าเราจับโฟกัสไปที่ตัวไหนตัวนั้นต้องตายครับผมคือผมดึงมาปุ๊บแวนยิงไปก็นั่นแหละครับ แล้วก็อเลสเตอร์ล็อกอีกโอ้โหเวเลสก็ดึงมาลากมาครับ บอกเลยว่าแต่ละตัวนี่คือแบบถ้าโดนก็คือแบบมีโอกาสตายเยอะเหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหท่าเต้นสุดยอดมาก มา เราจะไปเล่นล่างนะครับผม
บอกไว้ก่อนวันนี้ตาแรกของวันเลยนะจริง
เหมือนกันเหมือนกัน
ผมเจอคน
นี่ตาแรกของสัปดาห์เนี่ย
เออเฮ้ย
ต้องแค่เป๊ป
เออกูเพิ่งโหลดเลยอะ
เฮ้ยเสียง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 เวเลส
อะไรอ่ะมีอะไร ไปเลยทำไม
เราไม่เป็นภาระนะคะเกม
ทำไมอะ
มั้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยมัน warp มัน warp
เฮ้ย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 
มัน warp มัน warp มัน warp
ดึงอะไรอ่ะเมื่อกี้อะ
เอออย่า
เฮ้ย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 
ดึงคลิปดึงคลิปดึงคลิป
อ๋อ
แล้ว
เรียกขังเขา
รอใช่ไหม ขู่ใช่ไหมขู่
จริงจริงจริง
อ๋อขู่โอเค เอ้ย
เฮ้ยดึงโดนดึงโดนได้นะเห็นไหมคุณผู้ชมคอมโบจับตายคุณผู้ชมเห็นไหม
สวยจัดเลยสวยจัดเลยสวยเกิน
เนี่ยเราจับโฟกัสไปที่ลิงปุ๊บลิงตายเป็นไงบอกแล้วคอมโบจับตายเราสุดยอดจริง เอาไปอีกสักตัวไป Nope.
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อืม
แย่แย่แย่สตันไม่โดนอะระยะไอ้ไกลไปอะโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่แต่ถือว่าดีแล้ว อุ้ย
เกี่ยว
ไปบัสมาบัสมาบัสมา อ้าวอ้าวเอาสวยดิแบบนี้เอ้าสวยดีครับตันแบบนี้สวยดิ สวยดีครับเอ้าเราล็อกแบบนี้สวยดี สวยดีโหเป็นไงเมื่อกี้อเลเตอร์บอกแล้วคอมโบจับตายมีทั้งตันมีทั้งซีซีมีอะไรครบหมดผมบอกเลย
อ๋อบนแตก
บนแตก
มาได้ไหม
ใช่
ปึ๊บ เห็นไหมโอ้จับตายอะคอมโบจับตายอะคุณผู้ชมผมบอกแล้วนะกลัวมาก
แล้วแวนอะไรเนี่ยแวน04เนี่ยคืออะไรเนี่ย004เนี่ย
<laughs>
อืม
กลาง
บริเวณโคตรห้าวอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปกลางเลยช่วยกลางเลยเนี่ย
เฮ้ย ได้
เฮ้ย
เออ ช่วยกลางกัน
โอเคนะครับบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟอยู่แถวนี้บัตเตอร์ไฟ
อืม
เฮ้ย เฮ้ยกูดูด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 
กู เอ้ย
เฮ้ยกูดึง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 
เอ้ ย
กูดึงกูดึงโอ้
นี่นะ
โอ้ตะลิงมา
เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไม่นะแตกถอยก่อนบิวถอยสวย โอเคตายไม่เป็นไรโอเคแล้วโอเคแล้ว โหผมบอกแล้วว่าคุณผู้ชม Nope. โอ้โหแม่งมันเด็กกวนนะคุณผู้ชม
จริงๆว่ากูต้องช่วยบนนะ บนไม่ไหว
เวเล็กเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ได้เฮ้ยได้นั่นอ่ะ
น่าให้
อุ้ยโอ้โห มันเดินไวอะ
เอ
ผมลุงนี้น่าจะดึงดักหน้าไปหน่อยหนึ่งเมื่อกี้ผมดึงดักหน้าแล้วแต่มันดักไม่น้อยไป คำนวณผิดพลาดไปหน่อย อุ้ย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 มันอุ้ยอุ้ยมันหลบนะเมื่อกี้มันหลบ มันเล่นเป็นนะมันหลบคุณนะ
มันโยกอะมันโยก
จริง โอ้โห อุ้ย นัดถอยนัดถอย
เอ้ยโบ๊ท การแบบการไปถูกปิดตาของเรามันก็มีจำกัดเหมือนกันนะเว้ย
จริงบางทีแบบขบวนก็โดนไงเราก็ไม่ไปปะเราไปดีกว่า กลางก็
ระวังดิงเออ
ลิงไม่ชี้เลย
อุ้ย หาขัวมึง
ขนาดเลยเนี่ย
ตัวนี้เป็นลิงเทอร์เนี่ยลิงผสมวาเทอร์
เฮ้ย กินมาดิ ติดไหม
หน้าตายเนี่ยล็อกตาย ลิงอยู่ล่างนะจ๊ะ
สิ่งที่แก ตาย
มาครับ
เอาเรื่อง
เดี๋ยวเราค้ำให้นะครับ
เอ้ยฟอร์ราติโดฟอร์ราติโด อ่า
สวยเป็นไงโอ้โหช็อตนี้ผมดูด เฉยลงครับ ดึงโดนอ่ะดึงแล้วกระตายอ่ะผมบอกเลยคุณผู้ชมคอมโบนรกมาก
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาว้าวอ่ะ
เฮ้ย สายมันสั้นอ่ะสายมันสั้นอ่ะ
เลยเขา toxic เลย
กูดูใครวะกูดูใครวะ
เอ้ยโบทาดีนะ
ติดก็ได้ขอถอยกลับไปฮิวเลือกกันละกันเฮ้ย
โอ้ต้นเกมนี่มาดึงขู่นี่อันนี้ดูดขู่แล้วเหรอ
ถอย ค่อยเล่นค่อยเล่น อุ้ยพลาดไปหน่อย โอเคกลางมีเยอะกลางมีเยอะ
เดี๋ยว
โอ้คีปังถอย เฮ้ยได้อยู่
อีซี อีสปอร์ต
ดึงดักหน้าไปดิ โอ้จะตายคลิปแล้วกูจะตายคลิปแล้วล่าสุด ถอยกันละกัน
อืม
นี่ดึงอันนี้เลย คอมโบจับตาย ผมบอกแล้วคุณผู้ชม
เอ้ยดันบนอยู่นะใจเย็น
ด้วยเลย
ไหน นี่กลางกลางกลาง บนได้นะ ไป
พลาดว่ะโทษที เฮ้ยกูดึงโดนผม
เอาบนได้นะ
นี่อ่ะ อะไร เฮ้ยได้นะน่ะ สวย จังหวะที่ว่าเมื่อกี้ผมกวนลิงอยู่ บนได้ครับบนได้
ต้องจัดต้องจัด ลิงมาลิงมา
ลิงมาลิงมาลิงมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูสามดูสามอุ้ยสวยบิวถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
เอ้า เอ้าหยันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
มีล่าง
เอ้ย
ต้อง
เรา
ประมาณ
เรากันจะเสียร่างไป
เฮ้ย แต่ทีมนี้ผมบอกเลยดีครับคุณผู้ชมดีจริงอเลเตอร์ล็อกต่อให้แก๊กดึงไม่โดนยังไงแบบอเลเตอร์ล็อก
เต่าลิงได้ปะ
พี่ไม่ได้วะ
เฮ้ย
ออกเปิด map ดีกว่า ดีปะ สวย
ไม่ทำอะไรอะ ลิงอาจจะมาสู้แหวนหรือ
อุ้ยโอ้โหโทษ หยานมัน ulti ตันด้วยบอกเลยทีมเราเนี่ยบอกเลยคือถ้าโดนมาก็คือตันอะตันแบบ หลุดไปได้ยากอะผมบอกเลยคุณผู้ชมทีมเราค่อนข้างจะสมบูรณ์ทุกตำแหน่ง นานๆจะเห็นคนเล่นหยานป่าเก่ง แต่ก็แบบเขาเก่งนะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเนาะ
เอ้ามีคลิปมาบัง มีคลิปมาบังอ่ะ เคลียร์ป้อมมาป้อมมาป้อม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 
มันได้ไหม
ปึ๊บอี
โดนล็อกแอร์
โอ้โหชนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยเหลือแต่เชื่อ อะไรเนี่ย เหลือแต่เชื่อมากคุณผู้ชมโอ้โห นี่บอกแล้วทีมมหาโหด
ดีเลย
เฮ้ย แต่หยานโหดจริงผมบอกเลยนานๆทีเจอหยานเล่นเป็นรู้สึกสบายใจเพราะว่า skill มันจริงๆมันมีประโยชน์มากทั้งตัน ulti เข้าไปทุบตันผมบอกเลยสมบูรณ์แบบอะทีมเราอะคือผมดึงมาปุ๊บใช่ครับแล้วแก๊กก็เอ้ยผมแก๊กดึงมาแล้วแวนก็ตันต่อครับซอยไปก็ติด slow หรือไม่แน่ก็อเลเตอร์ก็วาง trap ไปหรือไม่แน่ถ้ากลัวมันหนีก็ล็อกกันไว้แล้วเวเลสก็ช่วยเกี่ยวมาได้เกี่ยวก็เป็นจังหวะตันเหมือนกันนะครับ โอเคก็ถือว่าสุดยอดจริงๆทีมกับทีม เขาเรียกว่าทีมคอมโบจับตายนะครับผมโอเคมาเราก็วันนี้เราก็ลืมบอกไปผมวันนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนครับผมก็มีช่องนัดปี1ครับผมแล้วก็มี TikTok อะไรนะครับ
เป็นสคาครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวครับผมขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับทั้ง
เพราะว่า
YouTube แล้วก็ของเพื่อนนะครับ นี่ครับผมโอเคก็ฝากกดติดตามกันได้ครับผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมบอกแล้วคอมโบจับตายโคตรจริงถึงผมจะดึงว่าวไปมั่งก็เถอะ โอเคก็ <laughs> คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมถือว่าสุดแล้วนะครับสุดไหมครับคุณผู้ชม
ไม่ว่า ไม่ได้ว่าวเท่าไหร่นะโบ๊ท
จริง
พนมทวย คงควรคอย
จริง ผมบอกแล้วคอมโบนี้สุดยอดจริงก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมก็ถ้าเล่นก็คือมีติดคนล้านดาวแน่นอนหยอกหยอกเวอร์ไปเวอร์ไปก็คอมโบเนี้ยถ้าเล่นกับเพื่อนต้องเล่นกับเพื่อนเท่านั้นครับผม ถ้าเล่นกับเพื่อนที่แบบเข้าใจกันเหมือนที่ผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยเนี่ยโอเคกันครับผม คือถ้าความเป็นทีมกันมากเท่าไหร่
ฤทธิ์ ครับ
เขาเรียกว่าทีมที่เราจัดมาไว้มันก็ยิ่งสมบูรณ์แบบมากขึ้น แล้วก็โชว์ประสิทธิภาพของมันได้มากขึ้นนะผมเพราะบางคนเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันแบบเนี้ยก็แบบไปเล่นกับคนอื่นแล้วแบบทีมประมาณเนี้ยครับเขาอาจบางทีเขาอาจจะเล่นไม่เป็นก็ได้เหมือนเราไปบังคับเขาเล่นอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องดูด้วยว่าเพื่อนเราถนัดตัวไหนครับผมก็อันนี้ก็อยู่กับทีมเหมือนกันนะครับผมแต่ที่สำคัญนะผมทีมไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนไม่สำคัญอยู่ที่ความสามัคคีครับผมและทีมจะเก่งแค่ไหนก็มีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าบางทีเกมมันพลิกได้เสมอครับผมไม่ว่าเกมจะนำมาขนาดไหนก็ ฝากให้ทุกคนครับผมเล่นกันอย่างใจเย็นครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง YouTube Really B ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้พอลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ bye see you again.